สวัสดีค่ะครูไก่ค่ะในยุค 5G ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มหรือกระเป๋าที่2สำรองไว้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหนประเทศอะไรคุณสามารถทำออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยนะคะด้วยการใช้มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นเองนะคะหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจสีขาวช่วยให้ใครหลายคนค่ะปลดหนี้ปลดสินได้แล้วในระยะเวลาอันสั้นค่ะอดีตครูไก่ทำงานประจำด้านบัญชีมา 16 ปีรายได้ไม่ตอบโจทย์ค่ะปัจจุบันนี้ลาออกนะคะมาทำธุรกิจอีนดีมในระยะเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเองตอนนี้รับไปแล้วกว่า 6 ล้านบาท ตรงนี้นะคะ1 ล้านบาทของจริงนะคะหลังจากเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไปใช้หนี้ใช้สินเรียบร้อยแล้วนะคะธุรกิจนี้ทำการนะคะประชาสัมพันธ์เท่านั้นเองและก็ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ใช่มันนี่เกมไม่จำเป็นต้องตื้องอขอขายไม่ต้องสต็อกสินค้าส่งของเองนะคะตรงนี้นะคะทำออนไลน์แบบไหนทำให้คุณปลดหนี้ได้จริงปลดหนี้ได้ไวครูไก่มี training นะคะให้ฟรีๆเลยทุกวันค่ะวันละ1ชั่วโมงนะคะตรงนี้ด้วยเคล็ดลับเทคนิควิธีการต่างๆที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนจากประสบการณ์ในการทำการตลาดออนไลน์มาแล้ว5 ปีนะคะตอนนี้มีเข้ามาเรียน60 กว่าประเทศทั่วโลกแล้วแล้วก็มีคนจับเงินล้านไปปลดหนี้ปลดสินได้แล้วหลายท่านด้วยกันนะคะมีจำนวนจำกัดค่ะสนใจยังไงทักมาที่ inbox หรือสอบถามกับผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านนะคะแล้วพบกันค่ะ